นะคะ พี่ไทยฉีดกี่ครั้งคะแปลงนี้ค่ะ
ฉีดสองครั้งไม่ได้
สองครั้งใช่ไหมคะข้าวสวยมากเลย
เอ
ตอนนี้เริ่มข้าวเป็นยังไงแล้วคะตอนนี้
อ ข้าวดีกำลังออกกำลังออกกำลังท้องพอดี
กำลังท้องใช่ไหมคะมีปัญหาอะไรไหมคะ
ลม ไม่มีไม่มีไม่มีปัญหา
ดีนะคะนี่กี่วันแล้วอะคะข้าว
อืม60 วันเลย
ค่ะลืมถามไปว่าพี่ชื่ออะไรหนูเรียกพี่ไทยพี่ไทย
พี่ไทยพี่ไทย
ค่ะพี่ไทยทั้งหมดกี่ไร่อะคะตรงนี้
ตรงนี้มัน40ไร่ตรงนี้
40ไร่ใช่ไหมคะแต่มีตรงอื่นอีกใช่ไหมคะที่พี่ใช้
ต้องคืน จ้ะ
ค่ะ ก็ได้ยินว่า200ไร่ไหมคะทั้งหมด
200 ไร่
ค่ะ
แต่ไม่ได้ฉีดเพราะข้าวมันเป็นโรค
ค่ะ
อันนี้เขาปกติลงไปอย่างนี้เขาต้องแรงเหลือง
ค่ะ
ทีนี้เขาฉีดอันนี้ลงไปเขาไม่เหลือง
เนี่ยสวยมากเลยค่ะวันนี้นี่บรรยากาศแบบลมแรงมากเลย โอ้แล้วแบบตอนนี้เขาเริ่มจะตั้งท้องนะคะเดี๋ยวจะให้ดูพอดีดูไม่ชัดอันนี้นะคะ
ท้องเลย สงสาร
<laughs> ไม่ใช่อยู่ไหนเนาะ
ตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้
นี่ข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นนาข้าวของทางพี่ไทยเนี่ยตรงนี้เยอะเลย ตรงนี้เยอะเลย
เราต้องไปข้างหน้าอีก
เนี่ยค่ะอุ้ยน่ารักมากนี่เต็มเลย
อืมอืม
เราจะเห็นว่าเขาเริ่มตั้งท้องแล้ว แล้วก็ ลำต้นเขาชูชันแล้วก็เขียว
อืมใบเขาสั้นดี
สวยงามมากนะคะใบดีใบอะไรนะคะพี่
ใบมันเขียวตั้งดีใบมันตั้ง
ใบเขียวตั้งดีข้อดีของใบตั้งเป็นยังไงคะ
ดีนะไม่มีโรคมากวน
ใช่ไม่มีโรคใช่ไหมคะ
จ้ะทำไมมองดูแล้วโรค
เนี่ยค่ะ บริเวณที่นาของทางพี่ไทยกับ พี่แดงเนาะของพี่แดงอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองค่ะวันนี้เราลงพื้นที่มาดูกันเนี่ยบริเวณที่นา เยอะมากๆนะคะ พี่ไทยฉีดไป40ไร่แล้วยังมีที่อื่นอีกรวมแล้วเป็น200ไร่เนาะ
เออเราที่มาที่สีข้าวกำลัง
ค่ะข้าวกำลังออกอยู่เลยมองเห็นไหมเอ่ย
มานท้อง
เห็นก็พยายามจะขยายนะลมแรงมากวันนี้แน่ตรงนี้สวยงามมาก
นี่นี่นี่รูท้องเขาตีมาเละมาเละไหม
แน่สวยงามมากเลย
อืม
ค่ะ
อันนี้ข้าว80 วัน
ข้าว80วัน
มันยังมีข้าวมาวันหน้าจะให้พาไปดูข้าว90 วัน และมาวันหน้าจะพาไปดูข้าว120 วัน
โอ้โห
มันมีสาม
ขอบคุณมากเลย
อย่างมันมีสามอย่าง
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ไทยขอบคุณค่ะ